ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ ช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรแห่งที่ราบสูง มื้อนี้เป็นวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2568 ครับ บ่าวศักดิ์ศรีมื้อนี้มีรายงานราคาปุ๋ยนะครับพี่น้อง แล้วก็มีหัวอาหารไก่กับงัวมาฝากพี่น้องนำในท้ายคลิปนะครับพี่น้องครับ ช่วงนี้ราคาข้าวก็บ่ค่อยดีปานใดเนาะครับพี่น้องครับ ทางภาคอีสานจังหวัดอุบลราชธานีตอนนี้นะครับ ข้าวพออ่อยปุ๋ยแล้วครับพี่น้องครับ บ่าวศักดิ์ศรีก็ได้นำราคาปุ๋ยมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ เป็นร้านพิบูลร่ำรวยเงินทองนะครับพี่น้องครับ เพิ่นสนับสนุนมานะครับ ก็ได้เอาราคามาเปรียบเทียบกัน ผู้ใดอยู่ใกล้หม่องใดสามารถซื้อได้หม่องหั้นเด้อพี่น้องครับ เฮาเปรียบเทียบเบิ่งค่ารถ แล้วก็ราคาเป็นหลักนะครับพี่น้อง ถ้ามันไกลก็บ่ได้สนับสนุนเนาะ เริ่มต้นกันเลยครับพี่น้องครับ ปุ๋ยตรากระต่ายครับพี่น้องครับ 46 00 830 บาท เพิ่มขึ้นครับ 16 16 8 960 16 20 0 890 10 10 10 690 บาทครับ 16 16 16 1,100 ครับ 13 13 24 1,350 บาทครับ ตรากระต่ายเด้อพี่น้องเด้อ ต่อมานกปากห่างครับพี่น้องครับ 16 88 780 บาท 20 88 820 ครับ 15 15 15 960 21 4 21 1,130 บาทครับ ท็อปวันครับพี่น้อง มีหลายสูตรเด้อครับพี่น้องครับ สำหรับท็อปวัน 16 88 790 ครับ 27 12 6 1,090 บาท 15 15 ปรับเพิ่มขึ้นนะครับพี่น้อง 1,100 1,010 บาทครับ 22 58 1,090 12 6 30 1,100 13 13 21 1,100 คือกันครับพี่น้องครับ 23 5 23 1,160 ครับ 18 46 0 แม่ปุ๋ย 1,300 ครับพี่น้องครับ 21 00 510 00 60 800 บาทครับ นำมาผสมกันได้ 9 25 25 1,360 28 20 1,090 บาทครับ ปุ๋ยทิพย์ครับพี่น้องครับ 16 88 790 ครับ 15 77 1,070 บาท 30 11 5 1,100 15 15 15 ปรับตัวขึ้น 990 ครับ 15 5 20 950 14 7 35 1,100 21 4 21 1,060 บาทครับพี่น้องครับ ปุ๋ยทิพย์นี่ก็ใช้ดีอยู่เด้อครับพี่น้องครับ หัวงัวคันไถ ปุ๋ยสูตรโบราณเฮานะครับ 46 00 820 เพิ่มขึ้นครับ 16 88 830 18 12 6 960 16 16 8 970 16 20 0 890 15 15 15 ปรับขึ้น 990 บาทครับพี่น้องครับ ต่อมารถเก๋งครับพี่น้องครับ 15 15 15 1,050 บาท 12 5 35 1,200 22 6 22 1,180 ระเบิดฮากครับพี่น้องครับ 250 บาทต่อกระสอบครับ ยารามีราครับ 25 77 1,220 ครับ 15 15 15 1,450 13 13 21 1,450 21 74 1,220 16 16 16 1,530 บาทต่อกระสอบครับ รถอีแตนครับ 16 88 750 16 16 8 940 15 15 15 980 ครับ ในส่วนของปุ๋ยสูตรเสมอราคาปรับเพิ่มเด้อครับ ตามงกุฎปุ๋ยขยันทำงานทุกเม็ด 40 00 790 คงที่ครับ 18 88 830 15 15 15 980 บาทต่อกระสอบครับพี่น้องครับ นี่แหละครับเป็นรายงานราคาปุ๋ยเนาะส่วนอาหารไก่ 503 365 604 445 521 520 บาทต่อกระสอบครับ อาหารงัวเด้อพี่น้องเด้อแหลมทอง 175 325 177 345 บาทต่อกระสอบครับเบตาโก 009 330 024 350 บาทต่อกระสอบ 005 440 แล้วก็ก้าวหน้า 304 325 บาทต่อกระสอบครับพี่น้องครับเป็นราคาปุ๋ยเนาะว่าช่วงนี้ราคาข้าวนาปรังนะครับข้าวสดเพิ่นเนาะก็บ่ค่อยดีปานใดเบอร์ต่างๆนี่ย่ำแย่ลงนะครับเบอร์ 20 54 51นะครับกข85นะครับพี่น้องต่างก็ลดลงเนาะทางภาคอีสานเฮาก็พอไคๆแน่อยู่ได้สำหรับข้าวมะลิ105ราคาถือว่าเจิดถือว่างามเลยพอสมควรเลยเนาะครับพี่น้องครับส่วนราคาข้าวในภาคกลางหรือภาคเหนือตอนนี้รวมทั้งภาคตะวันออกเนาะครับราคานี่ลดลงค่อนข้างหลายแห่งนะครับ 7,000 กว่าบาทต่อตันในลักษณะของข้าวสดนี่ก็ถือว่าพี่น้องก็อยู่แบบฝืดๆอยู่ราคาปุ๋ยบ่มีลดมีแต่เพิ่มนะครับพี่น้องเป็นภาระให้กับพี่น้องเกษตรกรพอสมควรเนาะครับเนาะหันมาดูแลแปลงไร่แปลงนาของเจ้าของเนาะครับสำหรับขี้ไก่ ขี้แกบครับหรือว่าขี้ไก่เนื้อนะครับพี่น้องตอนนี้ ราคากระสอบละ25 บาทหน้าฟาร์มครับส่วนขี้ไก่ไข่นะครับทางภาคอีสานตอนนี้เพิ่นส่งอยู่27ถึง30 บาทต่อกระสอบครับแล้วแต่พื้นที่ส่วนมาจากทางสระบุรีเพิ่นว่าตอนนี้ก็อยู่ที่19ถึง20 บาทเพิ่นว่าเนาะครับพี่น้องเนาะเป็นราคาหน้าฟาร์มทางฝั่งพุ่นจังใดก็ ให้พ่อแม่พี่น้องของเฮานะครับก็เบิ่งนะครับ ถ้าเฮ็ดข้าวแล้วบ่ใส่ปอกใส่ปุ๋ยบ่บำรุงที่ไร่ที่นาเนาะครับมันก็บ่งอกบ่งาม เฮาได้ลงทุนแล้วก็จัดให้มันเต็มที่ซะครับพี่น้องขี้ไก่ขี้กาพวกไอ้ขี้งัวขี้ควายเนาะครับเอามาบำรุงให้ดินของเฮามีความอุดมสมบูรณ์ขึ้นอย่างเช่นนาบ่าวศักดิ์ศรีเองนะครับเฮ็ดข้าวนาปรังตอนนี้ก็ ครอบครัวเนาะครับเนาะ ใช้แรงงานของครอบครัวในการหว่านขี้ไก่แหน่ หว่านขี้งัวแหน่นะครับพี่น้องครับ เป็นการเพิ่มแร่ธาตุในดิน เฮาบ่ปล่อยให้ดินของเฮานี่ขาดความอุดมสมบูรณ์นะครับ มิเช่นนั้นแล้วหว่านปุ๋ยไปจั่งใดก็บ่งดบ่งามเนาะครับ ดูแลเขาจักหน่อย ให้เขากินจักหน่อยเนาะครับ อยากได้ข้าวงามก็ต้องดูแลเขาซั่นตั่วเนาะครับพี่น้องเนาะ ปล่อยเขาหลาย มันก็ข้าวก็ลดลงลดลงไปทุกๆปีนะครับ บำรุงดีๆครับพี่น้องครับ ข้าวมะลิ กข 15 กับข้าวดอกมะลิ 105 นาปรัง มีโอกาสที่ราคาสิขยับ เบิ่งจากสต็อกของพ่อค้าช่วงนี้ และก็การรับซื้อ มีการรับซื้อที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ มีความต้องการค่อนข้างหลาย ราคาตอนนี้นะครับพี่น้อง ภาคอีสานบางหม่องก็ 15 บาท 50 ถึง 16 บาท ทางจังหวัดอุบลก็ 16 บาท 50 16 บาท 66 17 บาท อำนาจเจริญสิแพงสุดอยู่ที่ 16 บาท 90 สตางค์ถึง 17 บาท ราคาพ่อค้าเพิ่นบวกเพิ่ม เดี๋ยวบ่าวศักดิ์ศรีสิรายงานราคาข้าวให้ฟังอีกอยู่ดอกครับ ในช่วงมื้อแลงเนาะครับ ว่าราคาข้าวในช่วงแลงนี่สิราคาเป็นจั่งใดของมื้อนี้เนาะ มื้อวานนี่บ่ได้รายงานครับพี่น้องครับ แต่ว่าราคาข้าวหลักๆ ภาคอีสานเฮาเองบ่ได้ลดลงนะครับ ส่วนข้าวเหนียวน่ะปรับเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำไปนะครับ สำหรับรายงานไปมื้อก่อนนี่เนาะครับพี่น้องเนาะ ราคาข้าวเหนียวปรับเพิ่มขึ้นหลังจากที่บ่ปรับมานี่ประมาณ 4 เดือนนะครับ ตอนนี้ขึ้นมามีโรงเม้งพาณิชย์ อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ปรับเพิ่มขึ้นเป็น 12 บาท 50 สตางค์ จากที่ยังอยู่ที่ 11 บาทกว่าๆตลอด ก็ปรับเพิ่มขึ้นก็ดีใจนะครับพี่น้องที่มีข้าว สำหรับคนที่เก็บข้าวไว้ก็มีเนาะครับเนาะ เฮาก็สิได้รายงานให้พี่น้องฟังเป็นระยะระยะ ส่วนราคาปุ๋ยมีรายงานให้พ่อแม่พี่น้องทราบแค่นี้ล่ะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเฮาจั่งพ้อกันใหม่นะครับ สำหรับมื้อนี้สมมาพาควรแก่เวลา ขอบคุณพี่น้องหลายๆสำหรับการรับชมรับฟังนะครับ มื้อหน้าจั่งพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ